สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยเรื่องโรงเรียนของเรากันนะคะ โรงเรียนเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนของเด็กๆนะคะ โดยมีคุณครูเป็นผู้อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี โรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆนะคะ ก่อนเด็กๆจะไปเรียนกันเด็กๆมาฟังเพลงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนของหนูน่าอยู่ มีครูใจดีมากมาย ห้องเรียนก็แสนสบาย มีเพื่อนหญิงชายเล่นกันทุกวัน หนูชอบห้องเรียนดนตรี สนุกเต็มที่ร้องเต้นรำกัน ห้องสมุดก็สุดสุขสันต์นิทานชวนฝันมีมากจริงเอ่ย โรงเรียนของหนูน่าอยู่ มีครูใจดีมากมาย ห้องเรียนก็แสนสบาย มีเพื่อนหญิงชายเล่นกันทุกวัน หนูชอบห้องเรียนดนตรี สนุกเต็มที่ร้องเต้นรำกัน ห้องสมุดก็สุดสุขสันต์นิทานชวนฝันมีมากจริงเอ่ย
หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงกันมาแล้วนะคะ เรามาเรียนเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะคะ ชื่อโรงเรียน สัญลักษณ์และสีประจำโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนจันทรวิทยานะคะ เด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะเด็กๆมาดูความหมายสัญลักษณ์ของโรงเรียนจันทรวิทยากันนะคะ จท ย่อมาจากชื่อโรงเรียนจันทรวิทยานะคะ เด็กๆเห็นวงกลมที่มีแสงกระจายออกมาไหมคะ ก็คือดวงจันทร์ที่ส่องแสงออกมาตอนเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ ชื่อโรงเรียนของเรานะคะ นักเรียนและเขตพื้นที่ที่ตั้งอยู่ เด็กๆคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าสีประจำโรงเรียนของเราคือสีอะไรคะ ถูกต้องนะคะ สีฟ้ากับสีเหลืองนะคะ สีฟ้าก็หมายถึงท้องฟ้านะคะ สีเหลืองหมายถึงดวงจันทร์นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไป เด็กๆเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เรียนหน่วยโรงเรียน เรียนสัญลักษณ์ ชื่อโรงเรียน และสีประจำโรงเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรคะ ข้อสอง สีประจำโรงเรียนของเราคือสีอะไรคะ ต่อไปข้อสามค่ะ สัญลักษณ์ของโรงเรียน เรามีความหมายว่าอย่างไรคะ ข้อสี่ โรงเรียนเป็นสถานที่อะไรคะ เด็กๆตอบคำถามครูได้ไหมคะ เด็กๆเรียนมาแล้ว เด็กๆอย่าลืมตอบคำถาม แล้วเขียนส่งมาให้คุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ